โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว deck นะครับ นะ deck อะไรไม่รู้นะครับแหม นะ deck นี้นะครับก็บอกไว้เลยว่า เป็น deck เวอร์ชันใหม่ที่ปรับใหม่นะครับ เพราะว่า ในส่วนของกาเลตัสที่ปรับใหม่นะฮะ นะครับความสามารถเหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มมาคือหากคุณกำลังชนะในพื้นที่นี้และการ์ดนี้เป็นการ์ดเดียวของคุณที่นี่ นะครับ จะทำลายพื้นที่อื่น ซึ่งแต่ก่อนนะครับ กาเลตัสมีความสามารถคือ หากการ์ดนี้เป็นการ์ดเดียวของคุณที่นี่จะทำลายใช่ไหมครับ มันเล่นโหดมาก แล้วไปมาก็โดน nerf พลังต่อสู้เหลือ 2 จนตอนนี้พลังต่อสู้กลายไปเป็น 7 แล้ว แต่ ความสามารถเปิดตัวจะมี 2 เงื่อนไขนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเงื่อนไข2เงื่อนไขที่เขาปรับมาเนี่ย ผมว่าแบบนี้ดีที่สุดนะครับ จะมี Iron Fist นะฮะ นี่ Iron Fist นะครับ อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจะเล่นก็คือ Iron Fist combo กับชูรีนะครับ ใน turn 4 นะครับ อันนี้ก็รู้ว่าจะรู้กันอยู่ดีนะครับ ซาบูครับ การ์ดที่ใช้4 Energy จะลดลง 1 นะครับ turn 4 เราถ้ามีซาบูลงอยู่แล้ว turn 4 ก็ลง Iron Fist กับชูรีได้ และ turn 5 ก็ตามสภาพอย่างเช่น Hobgoblin ทำให้ลบ16 นะครับ นะก็ประมาณนี้หรือว่าจะเป็นกาแล็กตัสนะครับ ในกรณีที่มีสนามที่ลด Energy 1 ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีสนาม Strange Academy ให้แนะนำ turn 4 ลง Iron Fist และ turn 5 เดินลงสไปเดอร์แมนครับ นะครับ อันนี้ก็เล่นได้นะครับ ถ้ามีสนาม Strange Academy ให้ลงสไปเดอร์แมนตรงนั้นเลย แล้วมันก็จะย้ายการ์ดไปที่อื่นใช่ไหม แล้ว turn 6 ลงกาเลตัสชนะครับถ้าพร้อมแล้วไป นะฮะ นะครับซีซั่นนี้ใครยังไม่ถึง100รีบขึ้นถึง100นะครับ เพราะว่า เอาง่ายๆเราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับ เปิดกล้องโชว์ด้วย <laughs> เปิดกล้องโชว์ด้วย ไหนได้หาว่า นี่นะครับเบื้องหลังของช่องเทพอีท นะครับ เกมนี้ครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือ จะทำยังไงก็ได้ให้มันโชว์กาแล็กตัสให้ได้อะก็คือจบอะแค่นั้นเอง ว่า combo เล่นเป็นยังไงนะฮะ สุกี้ไหม สุกี้หู ดู โอ้สุกี้ นะครับมาจิกครับ เอาไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้ได้ การ์ดเป็นเนี้ยเอาไว้หลอกล่อเลย ตอนเนี้ย ลงเว็บกลางครับ เราจะวัดใจนะครับ ก็คือเอาฮอกก็บินขวานะ จริงๆถ้าลงกาแล็กตัสมันก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าไม่คุ้มนะครับ โปรเอ็กครับ โอเคเล่นถูกครับ ลงมาจิกครับ ไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้ สดชื่นไหม และเขาลง ถือว่ากระบวนการนี้มันแปลกๆนะ ลงสไปเดอร์แมนกลับฮะ ตานี้ไม่ได้โชว์นะ โอ้โหลง3ใบนะ ไม่มีเป้าหมายครับ ลงไปทำเพื่อ <laughs> ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มยากแล้ว ว่าจะเล่นแบบไหน นะครับ โอเค เนี่ยวัดใจเลย ถ้าเราเปิดก่อนมีโอกาสได้เปรียบครับ เรียบร้อย คุกข้าวให้ข้ากาแล็กตัส เอาแล้ว เจอนี่คอมโบนี้เข้าไปนะงง มึงเล่นอะไรวะ <laughs> เออจริง มึงเล่นอะไรอยู่นะ <laughs> กาโมล่าครับ <laughs> กูเล่นอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย มันก็แพ้อยู่แล้วอะ <laughs> คือเล่นแบบไม่ต้องคิดอะ แพ้ เพราะว่า จริงๆมันลงยังไงก็ได้แหละ แต่ว่าเขาปิดสไปเดอร์แมนตรงนั้นนะเทิร์น5โอ้โห ไอ้เหี้ยเล่นไม่ออกเลยนะ อันนี้สตาร์หนึ่งนะครับ โอเค สนามอันตรายมาแล้วนะ ไมล์สเคปนะ เมื่อเริ่มเทิร์น6การ์ดสลับการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะ โจทย์ได้เวฟฮะ แต่เวฟพลัง แต่ Energy เป็น6นะฮะ เล่นยากและสภาพอย่างนี้ เราจะต้องเอามาจิกนะ เพราะว่า เพเซฟที่ดีที่สุดก็คือเอามาจิกลงซ้ายนะครับ แล้วก็ อินฟินอตว่ะ ก็คุ้มอยู่ ยอมแพ้ครับ โอเค โอเคครับ ประมาณนี้นะ จริงๆก็ไม่อยากเล่นมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือนะครับ และช่วงนี้ก็คือกีฬาสีนะฮะ หรือกีฬาสีนี้ก็เริ่มมาแล้วนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคอมโบนี้นะครับ ย้อนไปดูต้นคลิปนะครับ เล่นได้นะครับ แต่ต้องใช้หัวสมองเยอะนะครับ ต้องใช้ความคิดเยอะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ